ขอบคุณครับไม่เป็นการเสียเวลาครับพบกับผู้นำยิ่งใหญ่เลยนะครับฉายานะครับพูดไม่ชัดแต่รายได้ชัดนะครับ แม่ทัพใหญ่ มหานครนะกับคุณพรทวีคำนินทะครับเรียนเชิญ
กราบเรียนท่านดรประภาสสุขสมศรีเรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศรีสมบัติ เรียนมนุษย์เงินล้าน ทั้งสิบสี่รหัส และผอ เอฟ ซี ทุกๆรหัสในห้องนี้ค่ะ ค่ะพรทวีจากทีมนครน่านค่ะ วันนี้ขอโทษจริงๆค่ะที่จะอยู่ที่อับหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นวันนี้ก่อนที่ตรงกับวันที่หมอนัดแม่ <laughs> หมอนัดก็คือการผ่าตัดค่ะหลังผ่าตัด ค่ะแล้วก็ไม่มีปัญหาค่ะไม่เป็นปัญหาค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้นำพาค่ะ คุณชุติมาใหม่จันทร์คุณณัฐเนศจำนงมนุษย์รหัสคู่ที่สิบเอ็ดค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณประพินสุกเกษมและขอบคุณตัวเองค่ะที่หนึ่งปีที่แล้วถ้าพรทวี ไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองจะไม่มีวันนี้ค่ะที่ได้ไปศึกษาไปดูไปดูบริษัทที่มั่นคงไหม ดูทุกช็อตเพราะว่าอกหักมาหลายบริษัทแล้วก็เลยมาดูที่บริษัท SMC ก็ตั้งมั่นค่ะรู้แล้วว่าบริษัทมั่นคงสินค้าตัวเดียวที่ตอบโจทย์ค่ะก็เอามาการทำงานก็ลุยอย่างเต็มที่ค่ะเพราะว่า รู้ว่าบริษัทมั่นคงสินค้าดีก็ลุยตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ พรทวีไม่เคยไม่เคยขาดค่ะกะขาดการเรียนรู้ประชุม ทุกทุกเดือนไม่ว่าจะวังไร่ส้มไม่ว่าจะไมโฮมหรือว่าอยู่ที่บ้าน ก็แม่ที่จะต้องดูแลคุณแม่ที่โดนอุบัติเหตุค่ะก็ไม่เป็นปัญหาก็แบ่งเวลาที่จะออกไปทำงานวันหนึ่งหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงแล้วก็กลับมาก็เอาข้าวเอาทำอะไรให้แม่เสร็จเรียบร้อยก็ออกออกก็กลับมาที่บ้านเป็น เป็นระยะระยะค่ะแล้วเดี๋ยวนี้ก็แม่ก็ช่วยเหลือตัวเองได้เรียบร้อยแล้วก็สบายใจแล้วค่ะก็ออกลุยทุกๆวันค่ะเรียนรู้ เรียนรู้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็เก็บเกี่ยวเอาความรู้แล้วก็ได้ไปบอกผู้คนบอกทุกๆวันคือเปิดปากก็เปิดธุรกิจค่ะเป็นธุรกิจของเราเราต้องเรียนรู้ให้มากๆแล้วก็ไม่ใช่รู้วันนี้แล้วรู้จบเลยก็เหมือนอย่างกับ มา มาคิดดูว่าขนาดลูกเรียนจบ จบไปถึงปริญญาโทเขาเรียกการที่เรียนก่อนแต่แม่พรทวีนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เรียนแต่เราเลือกผลลัพธ์เป็นที่ตั้งค่ะ ลูกเรียนจบโทแต่ รายรับยังไม่ได้คิดดูแล้ว สู้ที่เรา เรียนรู้ทางลัดก็คือเรียนรู้ในเรื่องธุรกิจ SMC สุดยอดจริงๆที่ได้ผลลัพธ์เป็นที่ตั้งเราไม่ได้เลือกเอ่อ X ค่ะเราเลือก Y คือทำสั้นๆทำระยะสั้นๆแล้วจบแล้วก็แล้วทำไมลูกถึงไม่เอ๊ะกับแม่มั่งว่าแม่ทำไมเอ๊ะแม่ทำไมถึงมีรายได้ถึงมีผลลัพธ์ค่ะจากตรงที่ปีที่แล้วสุดๆค่ะสุดๆที่ไหนรถสองเดือนก็ไม่ได้ส่งปีที่แล้วแม่ก็ก็ขาหักค่ะแล้วปีนี้มาหักอีกรอบหนึ่งไม่เป็นปัญหาค่ะสู้ต่อทำทำเพื่อเกิดมาเพื่อช่างชีวิตเพื่อเอ่อเกิดมาคนทุกคนมีปัญหากันหมดค่ะแต่เราจะแก้แบบไหนแก้แก้แก้เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาทุกๆเรื่องไม่เคยมาคิดว่าเป็นเรื่องลบค่ะสู้ต่อทำทุกวันทำสม่ำเสมอแล้วก็เป็นแบบอย่างพรทวีจะเป็นแบบอย่างให้กับทีมงานค่ะแล้วจะ ไม่จะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวค่ะสู้จนถึง จะได้เป็นมนุษย์เงินล้าน ได้ตั้งเป้าหมายว่าต้องเป็นมนุษย์เงินล้านให้ได้เพราะหนึ่งสมองสองมือเหมือนกันเพราะมีพี่ มีรุ่นพี่ที่เป็นเยี่ยมอย่างที่ท่านมาแค่สี่ปีท่านเป็นมนุษย์เงินล้านทั้งสิบสี่รหัสแล้วแล้วแล้วเราจะไปรอช้าอยู่ใยค่ะเพราะมีโอกาสในวันนั้นมีโอกาสกับตัวเองแล้วมีโอกาสที่ได้ มีสินค้าหนึ่งตัวที่เป็นเครื่องมือที่ไปไหนไปด้วยติดมือแม้แต่มามาตรงที่ โรงพยาบาลก็ให้แม่ดื่มในหน้าโรงพยาบาลหนึ่งเป๊กแล้วก็เอาเก็บเข้ารถแล้วก็เอารถไปเก็บ นี่ก็คือรักสุดๆค่ะแล้วก็เป็นเครื่องมือที่ไม่มีที่ไหนหนึ่งเดียวในโลกจริงๆถ้าทุกท่าน ตั้งใจเรียนรู้ทำสม่ำเสมอแล้วก็ เปิดปากก็เปิดธุรกิจของเรานั่นแหละค่ะไม่มีใครจะช่วยตัวเราได้ถ้าไม่มีใครจะช่วยเราได้ถ้าตัวเราไม่ช่วยตัวเราตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วเรามีเครื่องมือที่สุดยอดที่จะนำพาไปบอกบุญให้กับผู้คนค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะสถานะไหนไม่ว่าจะ แบบไหนต้องออกค่ะถึงจะมีโควิดก็เราก็รู้ตัวก็อยู่ห่างๆเราโทรทำนัดก่อนค่ะโทรทำนัดคนไหนรับนัดก็คือไป บัญชีรายชื่อต้องหาใหม่ค่ะหาใหม่แล้วก็สร้างคนใหม่แล้วก็ติดตามคนเก่าค่ะไม่ทอดทิ้งไม่ว่าใครจะอยู่มุมไหนไม่ว่าอยู่เชียงใหม่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนโทรติดตามผลค่ะว่าดื่มแล้วเป็นยังไงถึงโทรไม่รับก็ต้องมุ่งหน้าไปหาค่ะ ทั้งลุกแล้วก็ลบค่ะระบบโทรไม่รับก็ต้องขับรถไปหาที่บ้านว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะต้องใส่ใจแล้วก็จะมีอะไรไปฝากเล็กๆน้อยๆแล้วก็สื่อสารกันค่ะติดตามทุกระยะก็เหมือนเป็นครอบครัวของเราค่ะเป็น เราเปรียบเสมือนว่าเป็น เป็นคนดูแลเขา ถึงจะไม่ได้ดูแล แบบไปหาที่บ้านก็โทรหาเเขาก็จะมุ่งจะจะมั่นใจค่ะว่าเราดูแลเขาเราไม่ทอดทิ้งเขา ต้อง ซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรงแล้วก็ไม่คดไม่โกง ไม่กินค่ะช่วยเหลือทุกๆด้านค่ะนี่คือการทำงานของพรทวีค่ะถึง พรทวีไม่ได้เก่งเก่งไม่ได้มีความรู้มาตั้งแต่เกิดค่ะมีเกิดมาก็ไม่มีใครมาตอกหน้าผากว่าให้เก่งนะให้สำเร็จนะ ทุกๆคนค่ะเกิดมาไม่มีอะไรทุกคนนั่นแหละแต่เราแสวงค่ะพรแสวงแสวงหาที่จะสำเร็จ ไม่ใช่ไม่ใช่รอแต่พรสวรรค์ค่ะ ทำแล้วก็ บอกต่อผู้คนทุกๆคน แล้วก็กลับมา มองกับตัวเองว่าเราต้องสร้างเราต้องใส่ใจค่ะวันนี้ถ้าสายสายที่เราต้องดูแผนให้เป็นค่ะต้องกลับมาดูแผนให้เป็นว่าสายที่ไหนสายไหนอ่อนแล้วก็ สร้างสร้างแล้วก็เอามาใส่ตรงที่ให้ให้มันมันแข็งเท่าไม่มี ไม่มีระบบที่ไหนที่ว่ามีสองสายแล้วก็สายอ่อนซ้ายขวามันจะต้องมีบางบางวันจะมีซ้ายแข็งบางวันก็มีทางขวาแข็งค่ะนี่คือแผนการตลาดเราต้องเอ่อดูแผนให้ให้เป็นค่ะศึกษาแล้วก็เอาที่อ่อนที่ไหนแล้วก็เอามาหยอดตรงที่สายอ่อนค่ะนี่คือการทำงานแล้วก็ นัดหมายทีมงานว่าจะจัดเฮาวันวางแผนค่ะนี่คือวางแผนว่าวันเสาร์หน้าเราไปจัด house meeting กันไหม เพราะว่าเราตัวต่อตัวมันจะช้าเราต้องจัด house meeting กันมันถึงจะมาเร็วค่ะนี่คือการวางแผนแต่บางครั้งเขาก็ไม่เอาไม่เอาก็ไปหาคนที่เอาค่ะเออ เหมือนอย่างกับ เราคิดว่าในเซเว่นมี เจ็ดพัน กว่าสาขา เจ้าของเขาอยู่ที่ไหนเขาไม่รู้ เขาไม่รู้แต่เขาสร้างระบบไว้ ก็เราก็มีก็เหมือนกับแฟรนไชส์แต่เราไม่ต้องลงทุนเยอะค่ะ เรา เราลงทุนแค่ นิดเดียวค่ะ แต่เราก็มีแฟรนไชส์อยู่ทั่วโลกแล้ว นี่คือการ ทำงานของบริษัท SMC มันสุดยอดค่ะ ง่ายแล้วก็สั้น เราไม่ต้องไป เรียนให้จบโทจบตรี เรามาเรียนรู้นักธุรเป็นธุรกิจ SMC เป็นทางลัดค่ะ แล้วก็ ขนาด พูดถึงเซเว่นเราก็เป็นเป็นเซเว่นอยู่เหมือนกัน แต่เราสร้างคนสร้างระบบ แล้วก็ มีคนเข้ามั่งไม่เข้ามั่ง เขายังสำเร็จค่ะ เขายังรวยค่ะ เจ้าของเซเว่น เจ้าของเซเว่นอยู่ไหนไม่รู้ แต่เราก็เป็นเจ้าของเซเว่นเหมือนกัน คนจะมีคนเอามั่งไม่เอามั่ง เราต้องหาใหม่ค่ะ หาใหม่ทุกๆวัน หาทุกๆวัน ทำให้เยอะมากกว่า ทำให้เยอะค่ะ ทำแบบสม่ำเสมอ ถ้าเราไปทำมันจะเจ็บมาก แล้วก็ เหมือนเป็นการเรียนรู้ค่ะ วันนี้โดนค่ะ โดน โดน โดนเจ็บมาเหมือนกัน คือจะมีคนมาตอกย้ำว่า ถ้าคน ถ้ามันดีจริงอ่ะ ทำไม ไม่มีโรงพยาบาล เราก็บอกว่าเราไม่ต้องรอให้ป่วยค่อยไปรักษา เราไม่ต้องให้เจ็บตัว แต่ แต่โรงพยาบาลมีไว้เพื่อที่จะอุบัติเหตุหรือคลอดลูกค่ะ อันนี้คือ มีเหมือนกัน แต่เราไม่ดีกว่าหรือที่เราจะไม่ต้องเข้าไปโรงพยาบาล เราป้องกันก่อนที่จะรักษาค่ะ เราไม่ต้องเจ็บตัว นี่คือการตอบข้อโต้แย้ง ที่เราจะไปทำงานค่ะ คือ เราต้องมีความมั่นใจถึงเราจะตอบลูกค้าได้ ถ้าเราไม่มีความมั่นใจ ไม่มีความเรียนรู้ ไม่ไม่ดื่ม ไม่ดื่มสินค้า แล้วเราจะ ไปตอบผู้คนไม่ได้ค่ะ ถ้าเราไม่มีความมั่นใจ ทุกๆท่านว่ามาเราเราจะอ่อนตัวลง เราจะตอบเขาไม่ได้ค่ะ นี่คือเป็นเรื่องสำคัญคำว่าเรียนรู้ค่ะ วันนี้พรทวีเอา เอ่อไม่สะดวกที่จะอยู่จะคุยเป็นเอ่อสิบนาทียี่สิบนาทีพรทวีขอเอ่อขอขอบคุณทุกๆใต้สายงาน ทุกๆรหัสค่ะพรทวีเชื่อในห้องนี้ทุกๆท่านทำได้แน่นอนค่ะ ว่าพรทวีปีที่แล้วพรตกอับมากๆค่ะ แต่มีแค่เงินแค่ สามพัน บาท แม่ก็โดนอุบัติเหตุ แล้วหลังจากนั้นสองขวดเอามาหมุนค่ะ หมุนได้เป็น วี ไอ พี ได้เป็น วี ไอ พี แล้วก็หมุนหมุนหมุนลง เอฟ ซี ได้แล้วก็หมุนหมุนน้ำเป็นสิบลังเป็นสามสิบลังเป็นจิตสิบลังได้ มีวิธีการค่ะถ้าทุกๆท่านมาเข้างานประชุมรู้เองเราไม่ต้องไปฟังใครที่มาบอกต่อเราฟังเองค่ะฟังทุกๆวันทุกๆวันเรียนรู้ทุกๆวันแล้วก็เราจะไม่ตกข่าวค่ะถ้าเราเอ่อไม่เรียนรู้ได้แต่ไปถามเอ่อนี่คือเรียกว่า รู้มากปัญหาน้อยค่ะถ้าเราไม่รู้เราจะถามคนนั้นพูดอีกอย่างคนนี้พูดอีกอย่าง สู้ที่เราฟังกับหูแล้วก็ มาบอกกับทีมงานได้อย่างบอกกับโค้ชสเปกได้อย่างมั่นใจค่ะนี้คือการเรียนรู้แล้วก็ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็บอกต่อแล้วทำทุกวันทำสม่ำเสมอไม่ใช่ว่าเกิด ทำแล้วสำเร็จเลยค่ะเราจะทำเราจะสร้าง มนุษย์เงินล้าน ให้ล้านรหัสที่ท่านประธานได้บอกทุกเช้าทุกวันทุกคืน เพราะว่าไม่มีบริษัทไหนค่ะที่เรามีท่านประธานอยู่กับเราทุกๆเวลาที่ ท่านเช้ามาก็ได้ยินเสียงท่านแล้วค่ำมาก็ได้ยินเสียงท่านเรามีพลังค่ะแล้วก็ออกไปทำวันนี้เราเหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อยระยะสั้นๆเหนื่อยแค่หนึ่งปีเราลุยลุยลุย ทำสั้นๆแล้วสบายชั่วโคตรค่ะ เราเราเหนื่อยวันนี้ หลับเมื่อคืนกลางคืนมาหลับสามทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่มเราหลับเช้ามาก็หายเหนื่อยแล้วค่ะแล้วพรุ่งนี้ก็ทำต่อทำต่อเหนื่อยมันมีงานที่ไหนจะไม่เหนื่อยค่ะเหนื่อยทุกคนแต่งานตรงนี้เป็นงานอิสระเป็นงานของเราโดยที่ไม่มีเจ้านายมาสั่งค่ะโดยที่ไม่ไม่มีใครมามาสั่งเรา เอ่อ เราทำของเราแล้วก็เราก็ได้ค่ะ ทุกๆท่านเชื่อมั่นและศรัทธาและมีพลังออกไปทำค่ะออกไปทำแล้วก็ชวนคนถึงออกบ้านไม่ได้ท่านโทรค่ะแล้วก็ลิสต์บัญชีรายชื่อจากโทรศัพท์ค่ะวันหนึ่งเราคุยสิบสิบเบอร์ถ้าไม่เอาสักเบอร์ให้มันรู้ไปค่ะแล้วก็ทำซ้ำๆซ้ำๆแต่รายได้ไม่ซ้ำ พรทวีขนาดพูดไม่ชัดค่ะแต่รายได้จากตรงที่เป็นศูนย์ปีที่แล้วเดี๋ยวนี้รายได้ชัดมากๆค่ะทุกท่านไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่วิกฤตเป็นโอกาสของเราแล้วค่ะ วิกฤตไม่เป็นปัญหากับพรทวีเลยค่ะสู้แล้วก็ลุยแล้วก็ได้ผลลัพธ์ ทำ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 ทุกที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ค่ะ วันหนึ่งให้ได้หนึ่ง member ต้องลงทำงานพื้นฐาน พื้นฐานก็คือหนึ่ง member ที่จะเหวี่ยงให้เป็นอ่า วี ไอ พี ถ้าโชคดีเราคุยสี่ลังก็โชคดีที่เอ่อเราเราเราอาจจะโชคดี โชคดีก็คือเพราะสินค้ามันดีอยู่แล้วค่ะ โชคดีคือเป็น วี ไอ พี เลยค่ะ เราก็เคลียร์ว่าถ้าเป็น member คุณจะหมดตรงที่ member อีก เราไม่ต้องไปหมดตรงที่ member คุณหมอเรียกแม่แล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณใต้สายงาน ขอบคุณท่านประธานค่ะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ